ข้างนี้พี่อ้อมจะบอกนะ อันเนี้ยหนูไม่ได้เป็นเล็บขบ ถ้าหนูเป็นทรงเองเงี้ยหนูเป็นหนัง ถึงหนูตัดเล็บไปหนูก็ไม่หาย ถ้าหนูไม่เอาหนังส่วนเกินออก แต่มันเจ็บหน่อยนะลูก
อ่า
ข้างไหนเจ็บมากคะ
ข้างนี้ค่ะ
ข้างนี้
ใช่
แล้วข้างนี้หนูอะ
ข้างนี้ไม่ค่อยไม่ไม่เจ็บแล้วค่ะเพราะว่าตอนที่หนูไปตัดเขาแซะเข้าไปตัดเล็บขบแต่หนูไม่รู้ว่าออกหมดไหมแต่ว่าออกมาเป็นรากยาวๆนะคะแต่ว่าเขาอาจตัดแบบหนูก็ไม่รู้อะ
ถึงหนูตัดมาแล้วแต่หนูก็ต้องเลี้ยงตรงนี้ให้มันยาวออกมานะ
ค่ะ
พี่ดูสิ
อ่าใช่ พี่ก็ออกไอ้เส้นข้างหลังก็ได้ไอ้ ไอ้เส้นอรุณอมรินทร์อ่ะใช่ไหม แล้วก็วิ่งไปไปถึงประชาธิปไตยแล้วเลี้ยวขวา เข้าคลองหกได้เลย อ๋อไปปากคลองคลองหกใช่ไหม อ๋อ
อืม
อ๋อ
อ่า
เป็นหนองด้วยอะหนูอะ
พี่พี่วางแผนเส้นทางไว้แล้วเดี๋ยวเที่ยงคืน อ๋อ ได้ใช่อันนี้ไปอันนี้ไปวิ่งไปเมืองชล อันนี้ย้อนไปย้อนมา
ทนนะ
ค่ะ
ได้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 พี่ไม่ว่า
อืม
ได้ได้พี่ได้ ยังไงพี่โทรมานะรอ ครับ
นิดหนึ่ง
โอ้ อ๋อ
ออกยากแท้
อ๋อ
อีกทีเดียว
อืม โอ้
อืมลูกเอ้ย อืม อืม
อืม
ออกแล้ว หนูมีหนังส่วนเกินด้วย
อืม
อ่ะลูกหมดละ
โอ้ หนูจะไปลมเลยค่ะ
ฮะจะเป็นลม
โอ้ยหนูแค่ร้อน
เยอะเยอะไหม แป้ง เอาสำลีจุ่มนี้ให้เขาหน่อย อือฮะ โล่งไหมลูก
ค่ะ
กี่ชิ้น
สองค่ะ อีกข้างหนึ่งใช้หรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่มี เอาให้พี่เขา
ขอบคุณค่ะ
สองชิ้นนะของหนูอ่ะ อืม
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวพี่ต้องกดนะ
ค่ะ
โล่งไหม
โล่งค่ะ
โล่งไหม
ค่ะ
ดูแลแผลให้ดี เดี๋ยวพี่เอื้อมล้างน้ำเกลือใส่ยา แล้วหนูกลับไปก็ล้างน้ำเกลือใส่ยา
ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วก็เวลาแผลหายแล้วอะ หนูอย่าปล่อยให้ข้างเล็บมันตึง เอาวิกมาใส่ซอกเล็บ
ได้ค่ะ
แต่วิกห้ามใส่แผลสดนะ
ค่ะ
ใส่ที่แผลที่มันแห้งแล้วหายแล้ว
ค่ะ
ข้างโน้นหนูใส่วิกได้เลย
พี่คะแล้วอย่างนี้หนูใส่หนู